สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมกล้วยโบราณ ตัวขนมจะมีความนุ่มหนึบ เก็บข้ามคืน ก็ไม่แข็งกระด้างนะคะ หวานน้อยอร่อยลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมบดกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมประมาณ 10 ลูกนะคะนำมาบดให้ละเอียดดีเลยค่ะ หลังจากที่เราบดละเอียดดีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ1/4ถ้วยตวงค่ะ กล้วยที่สุกงอมจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็หวานกำลังพอดีเลยค่ะ จากนั้นบดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนน้ำตาลเกลือละลายดีเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังครึ่งถ้วยตวงนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเติมกะทิลงไปนะคะ ส่วนกะทินะคะ เราจะใช้ประมาณ 100 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ความข้นความเหลวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่มะพร้าวทึนทึกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมกระทงใบตองนะคะ ตักแป้งขนมใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ ถ้าหากเต็มนะคะ เวลาเรานำไปนึ่งนะคะ จะล้นออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกคลุกเกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่าขนมจะสุกดีเลยค่ะ ขนมที่เรานึ่งไว้ครบเวลาแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมกล้วยโบราณสูตรทำกินเองแบบง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ